พี่น้องตอนนี้สามโมงครึ่งไม่ได้ลงเบ็ดพอคันครับผม วันนี้เขาก็ เตรียมเหยื่อ ใส่เดือน สามขั้นนะครับกับมาลองกันเบิ่งว่า จะเข่าวอนะครับไม้นี่ไม้แก่งจุกการจะเข่าวออ่ะลุยลุยกันเลยครับผม ครับผมครับเตรียมอุปกรณ์นะครับบ่ได้ลงเบ็ดอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้แต่ ครับผมสี่เดือนเขาลงสามขั้นครับมาลุ้นกันเบิ่งว่า สี่เดือนเนื้อเงี้ยห้ำจะเข้าตัวไหนนะครับผมอ่าลุยกันเลยผม มาใส่ตะกร้อครับหอมนี่ครับ เงี้ยแช่ไว้โดนๆครับไม่รู้ว่าปลาจะเคลื่อนมาบ่นะครับ เอาตะกร้อ ลงใส่ลงใส่เดือนเรียบร้อยครับมาก็ถึงมาลง เหยื่อห้ำนะครับผม มาลุ้นกันว่าเหยื่อห้ำมันจะทำงานไหมวันนี้ครับ ปลาสกางหรือว่ากากะละมังครับปลากระมังครับ แกงจุกกรานครับผม เนี่ยเขาก็แบบเขียวครับผม เหยื่อแบบเขียวครับผม กับบ่หอมมันได้ครับ สูตรบ่หอมมันได้ มาเบิ่งกันว่า มันจะเข้าไหมเนาะ มาทีเรียนเนี่ย เรียนลึกโตเนี่ยเอาไปเลย โอ้แล้วเดี๋ยวทำงาน ไอ้คนมือ รถ โอ้
อืม
หม
เอ่อเก้าโมงสี่สิบห้า
ไงแล้วแม่งเอาไงแล้ว ไงแล้ว
มันมาหก แห้งแบบนึง
อ่ะมาลุ้นกันเบิ่งครับบาดนี้ก็เสียวเหยื่อ ปรากฏครับลุงเฮ้ย เหยื่อปรากฏนะครับทีนี้ เหยื่อเหม็นครับเหยื่อเหม็นพี่น้องเหยื่อเหม็นครับผม แต้มแรกผมเบาคุยกันเบิ่งนะครับเงียใส่เดือนครับปลาปักเป้าครับสงสัยจะปล่อยเพิ่นนะครับนี่
ปล่อยครับ กินบ่เป็นครับ
ครับผมตอนนี้ก็สิเงียบอยู่นะครับเฮาก็สิไป ลงเบ็ดก็เรียบร้อยทุกขั้นครับผม ก็เบ็ดก็ประมาณนี้นะครับก็หลายเติบอยู่ครับ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดขั้นครับ เบ็ดก็สิบเอ็ดขั้นครับมาลุยกันเบิ่ง มาหลายได้เปรียบเพิ่นว่าครับผม <laughs> อ่าใส่เดือนเท่าได้แต้มหนึงนะครับ เดี๋ยวปลา ตัวอื่นยังบ่ทันเคลื่อนครับผม ไม้นี่ก็ห้อก็มาครับมาลุ้นกันอีกว่า จะมีแต้มบ่นะครับ มันบ่ถือก ว่างเพิ่นบ่จักนะครับ บ่ตีงเลย เอาเดี๋ยวดุนไปไปยาวๆครับผม พอปลาอยู่ในน้ำครับ ดุนกันไปยาวๆครับผม เดี๋ยวปลากินสิท้ายให้เบิ้งนะครับผมตัวนี้เอาเขาห่มก่อนนะครับ พักซะก่อนครับผม กินแล้วครับพี่น้องกินแล้วกินแล้ว อ้าวขึ้นมาจีตัวกูแล้ว ใครบอกมันเดี๋ยว เนี่ย นี่คือสุจันเนี่ยโอ้ยมันกินแล้วครับพี่น้อง ข้านั่นกินแล้วครับ เนี่ยเด็ดครับเนี่ยเด็ด
ว่าแต่เดียว
นี่ นี่ ลงมาลงมาลงมา
ในปลาอยู่ตัวบัดนี้
ปลานั้นหายาก หนึ่งแต้ม นี่
ก็สิได้กิน ก็สิกิน
แต้มสองครับมื้อนี้
นี่ล่าขนาดเลยเนี่ย
กินยากเนี่ยครับมื้อนี้แต่ว่าก็มีแต้มครับแต้มสองครับผม
โอ้
มันกินมันหมู หนึ่งแต้มครับ เอาแล้ว ครับผมก็ได้แต้มหนึ่งฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมต่อไปครับยาวๆ หน้านี้ผมกินไปแมงเวิร์ด แมงเวิร์ด ครับผมก็ได้แต้มหนึ่งอ่ะแต้มที่สองเขาเดี๋ยวทางท้ายที่หลังครับ อาเชียนใหญ่เพิ่นใดครับผม
ยอดครับยอดยอดครับดูดูแล้วครับ มา
ตอนนี้ ได้สามแต้มนะครับมาลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้ปิ้งบ่นะครับมื้อนี้อาทีมหนึงอยู่ครับทีมหนึงครับเมืองด้านหลังครับ ทีมหนึงเพิ่นมาครับเพิ่นกำลังเฮ็ดห่างครับผมเดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ ครับพี่น้องผมทีมหนึงครับ ครับผม ทีมมานํกันแต่ว่าเพิ่น บ่ให้มาใกล้นะครับเพราะว่ามันเข้ายากครับผม ผมครับทีมหนึ่งเพิ่นอยู่พุ่นนะครับ นะครับกำลังเฮ็ดห่างครับ กับบ่ไกลแต่ว่าขี่รถก็อ้อมสะพานครับ ลุ้นกันไปยากครับผม
ยังผมมีเลยนะผม ก็กระโดดน้ำอย่างดีอยู่สิเขามีบ่
ผมนะครับไกลๆผมนะครับ
มีหยอด แม่งกินบ่ดี โดนน้ำ แม่งกินใบ เก็บ
ครับผมพี่น้อง ปลาบ่เขาเลยครับเดี๋ยวเขาใหญ่ไปหมายเทิงที่น้องเขาอยู่ใต้สะพานครับ ว่าจะมีแต้มบ่อ่า กู้เบ็ดกันเลยครับหมายนี่ครับอีพีนี่ก็รู้สึกว่าจะจะใหญ่นะครับได้แต้มหนึงครับผม <laughs> อย่าเพิ่งเสียใจได้แต้มหนึงกับพ่อครับผม
ของน้ำมันบ่
ไปครับเขาต้องใหญ่เขากู้เบ็ดก่อนครับใหญ่ไปด้านครับ เดี๋ยวกู้เบ็ดก่อนนะครับ พี่น้องครับ เรียกว่ากระดิ่งใส่ ผมกระดิ่งเลย คิดกันยากกู้กันยาก หลายเขามาหลายบนมือ เอากู้ใจนี่
นางฝนยังมีโขดหินนางบัดนี้นางลงไปบัด นอนก็ได้บัดนี้
อยากกันฮัก
ได้สะพานอย่างนอนก็นอนบาดนี้
สินอนบัดนี้
นอนก็นอนยัน หาคนดี
ครับผมไม้นี่ก็ได้ สามแต้มครับผมใหญ่ครับผมใหญ่ครับผมขอบคุณเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้เอาพี่นี่อาจจะไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวไม้หนาเจอกันใหม่ครับผม ครับผมง่าย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ